เอาครับผมอ่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเอายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนเด้อพี่น้องเด้อเอาวันนี้แอดมินเดินทางมาตามแนวทางวิ่งขาดปั๊ดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับรัฐบาลไทย อ่า เป็นตัวใดรอติดตามรับชมรับฟังกันครับ
สวัสดีทางช่องด้วยนะคะ
ครับผม
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามไอ้พี่เจี๊ยบก็บอกไปซะแล้วมันของพี่น้องกดไลค์กดแชร์จะไปสิกด
อ่า มันมันลึงปากแล้วพี่น้องมันต้องได้เว้าก่อน
เออ
อันนี้ก็ได้
อืมผู้เพิ่นติดตามเพิ่นก็กดให้ตลอดอยู่ดอก เจ้าบ่บอกข่อยก็กดให้เพิ่นว่าเอาขอบคุณหลาย
อ่า
ๆ นะคะ
ของถือ
ไม่ว่าจะเป็นอ่าสนับสนุนดาวทางเพจ Facebook ก็ขอบพระคุณ
อืม โอ้ได้ดาวความเตี๋ย
ในดาวมาให้ว่าดีใจหลาย
เออโอ้ยพี่น้องเอ้ย
จะเป็นยังไงดาวว่าสันมันว่า
เออ
ก็จะอะไรดิ
เออเอามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่อีกแล้ว
มีแตรถค้าขาย
เอามองไว้
เออ
เอา
ปวดขี้แล้วปวดขี้แล้ว
เออ
เป็นบรรยากาศบ้านๆเฮาอยู่นะพี่น้องมันก็
เออ
ไม่ขมองไม่ขมอง
จะมีรถ เพิ่นไปค้าไปขายมันก็จะมีเสียง
เออ
ไม่อยากหรอก
บักอโลเนี่ย
อ่าเสียงรบกวน
แต่ว่าแนวทางเฮาก็ยัง
อ่า
ติดตามไปคือเขา
เอาเดี๋ยวรอก่อนพี่น้อง
อืมมาให้ยันบ่ได้ยินค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจ
เอาครับผม
ทางเพจ Facebook ด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube
อืม
อ่าโอ้ก็จะได้แนวทางพี่น้องคอยเบรกไปหลายรอบแล้วมื้อนี้บรรยากาศ
เออ อืม
เบียร์
อ่ะสวัสดีนะคะ
เพิ่นมาหาขายของพี่น้องเนาะยันบ่ได้ยินเสียง
อ่า เมียน
ยันบ่ได้ชัดเจนพี่น้อง FC แต่ว่าโอ้ย
อืม อืม
ประสาท
อ่าเอาพี่น้องแอดมินจะมาสรุปโค้งสุดท้าย
เด็ดสุดๆ คลิปนี้
รัฐบาลไทย
เมียน
งวดประจำวันที่ 16ด้วยพี่น้องเด้อ
เป็นแนวทางของวิ่งขาดปัด
ครับผมทั้งเบิดทั้งมวล
ทั้งหมดทั้งมวล แล้วก็ที่สำคัญ
อ่า
แนวทางปูเก้าหนึ่ง
อ่า ปูเก่าหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ใครรอ
ครับผม
ปะทะกับวิ่งขาดปัด
อ่า
ตัวไหนชนกันพี่น้องกับพิจารณาเอา
พิจารณาเอา
เนียน
เนาะเพราะว่าตัวเลขตัวเดิมตาตองวด
ค่ะ
แต่ว่ายันจำบ่ได้
แท่นจำว่าได้
แอดมินก็สิมาลงสรุปให้
เออ
เด้อพี่น้องเด้ออ่า
แต่ว่ากระดาษก็
กับเลข ที่เพิ่นว่าเห็นสามตัว
อืม
เลขขึ้นขาเพิ่นน่ะเห็นบ่พี่น้อง
อืม
แต่ต้องหา
อ่า
ค่ะ
เพิ่นว่าสามตัวเลยเนาะเอาไปพิจารณาเบิ่งแต่เลขตัวเก่าตัวเดิมอ่าเลขสูตรเลขคำนวณที่เพิ่นให้มาต่องวดล่ะก็สิมาทบทวนให้ เพราะว่าเลขสิออกแล้วพี่น้อง
บ่เปลี่ยนดิ
ค่ะ
อ่า
จะออกแล้ว
ย่านว่าบ่เห็น
ค่ะ
เพราะว่าให้ไว้โพดให้ต่อต่องวดโพด
อืม
บ่เห็นดอกว่าจะบอกแล้วตัวเจ้าก็จะเบียนนั่นเนาะ
อ่า
อ่ะอันนี้เป็นชุดสรุป
ครับชุดสรุป
ผู้ใดที่เห็น อ่าโค้งที่แรกกับเมืองเอา
อ่า
นะ
อย่าลืม
อ่า เพราะว่าแต่ว่า อันชุดนี้เป็นชุดสรุป
ครับผม
อันที่สิบหก
อ่า
เดี๋ยวมันสิสับสนพี่น้อง
เนาะ
นะของแนวทางวิ่งขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้
ครับผม
แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ
อืม
แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่นจึงหมุนมา
ตรงกับที่เฮาบอกบ่
พอดีปะ
ไอพิจารณาเอาเพราะว่าเลขสูตรก็คือเลขสูตรเลขที่เพิ่นเห็นก็คือเห็น
อ่า อ่าเรียกขึ้นเรียกหรือว่าเรียกโผล่ขึ้นมา
อ่า เพราะมันมีโอกาสออกมัดทุกตัวพี่น้อง
เออเพิ่นไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเฮ็ดงานเพิ่นก็สิมักหาซองหาหยังแหละพี่น้อง
อืม
บางที่ก็แตกอีหลีเนาะมาเฮง
เอาพี่น้อง ชุดสามตัว
ชุดสามตัวค่ะ มีตัวไหนบ้างคะ
เอาเนาะเอาไปพิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเด้อ
อ่ะ
เก้าศูนย์หก
อ่ะเขียนไปเลยเก้าศูนย์หก
อ่า ด่วนๆเลย เอาไปพิจารณาเบิ่งเอาเนาะแล้วก็คู่ที่สองกับเก้าหนึ่งหก
อืมเก้าหนึ่งหก
ครับผม แล้วก็สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหก
แล้วก็สี่ศูนย์หก
ร้อยก็เอาเสี้ยวแต่หนึงคิดเอา
สี่
อ่า
ศูนย์หก
เอาพี่น้องเด้อนี่แหละคือชุดสามตัว
แล้วก็อย่าลืมแปดสองห้า
แปดสองหาที่เพิ่นเห็น
อ่ายังบออกรัฐบาลทั้งเล่าวเพิ่น
อ่า ที่เพิ่นเห็นเป็นเลขส่วนตัวเพิ่น
อืม
เนาะไม่แน่ทุกตัวงวดที่ผ่านมาจังสีละพี่น้องออกเจ็ดแปดก็ได้
อืม
อ่า
ไปเรื่อย
อ่าแบบเดียวกันนี่ละ
อืม เอานี่พี่น้องเลขสูตรเห็นว่าหาแห้งไง
อ่าอันนี้ อ่า อันนี้คือชุดสามตัว
ชุดสามตัว
เห็นบ่พี่น้องเนาะเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ชุดสามตัวก็คือสิเป็นบนแล้วล่ะพี่น้อง
บน
เนาะถ้าอยากให้เน้นๆแน่ก็ได้ เอาชุด
แต่ว่าดูให้จบคลิป เดี๋ยวจะให้เพิ่นนั่งอยู่นี่แหละพี่น้องเดี๋ยวจะให้เพิ่นว่าเพิ่นมักตัวใดตอนนี้เมืองแนวทางไปก่อน
ครับผม อ่า อ่า เบิ่งสะก่อนพิจารณาไปสะก่อน
เมืองตะกอนอย่าพึ่งว่าเอ้าแอดคือหลายแท้อย่าพึ่งว่า
อืม
ห้ามปากด้วย
อ่า ให้เป็นแนวทาง
อ่า
ห้ามปาก
ตัวเลขมีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุด
เอาแส แส แสดงว่าบนเพิ่นให้วิ่งเน้นหก
อ่าเดี๋ยวสิว่าบ่เห็น
นะ
เออ
เอาชุดล่าง
ชุดล่าง
อ่า ชุดสองตัวล่างบาทพี่น้อง
สองตัวล่าง
เนาะ
ค่ะ
การนี้เพิ่นก็ให้มาต้องมาที่กัน แต่ว่าแอดมินจะมาสรุปให้โค้งสุดท้าย
ค่ะ อ่า เป็นโค้งสุดท้าย
มีตัวไหนบ้างจังสินะพี่น้องอ่าล่างเพิ่นให้วิ่งสองคันแม่นวิ่งก็ได้ บนวิ่งหกเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
อ่าก็สังเกตเบิ่งละศูนย์หกหนึ่งหกกันแหละ มีแค่นั้นนั่นเด้อนะ
หาเขาดิ
อืม
อ่าก็บ่มีหยังหลาย
ไปที่นี่ล่างบ่ปะนี่
อ่า ล่างวิ่งสองครับ
อ้าว ล่างเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไปพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องว่าเลขสิออกแล้ว
อืมเดี๋ยวสิว่าบ่เห็นอีกละ
อ่า
ตามอะไรอย่างเงี้ยน้ำเลย
อ่า
เอาตัวใดเนี่ยมาให้
ล่างเนาะห้าสอง
อืม
ที่สอง
อ่าห้าสอง
ชอบ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า เอาไปเลยห้าสองพี่น้องติดสองนั่นแหละติดสองนั่นแหละ
ห้าสอง ห้าสอง
แล้วก็ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
อ่า สองเจ็ด
สองเจ็ด
ตาย
อันตัวการตายซะเด้
อืม
มา
แล้วก็
มาหาเจ็ด
ศูนย์ห้า
มาหาเจ็ด
ศูนย์ห้า
แล้วก็ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ครับผม อันนี้คือเน้นล่าง
เน้นล่าง
ครับผม
นี่เห็นบ่พี่น้อง
อ่า
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
เห็นไหม ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะ
อืม
เน้นบนเป็นบนเน้นล่างเป็นล่างเด้อพี่น้องเด้ออ่า
ค่ะ
ทุกตัวมีโอกาสมาเด้อพี่น้องมักกะจัดขัดกะพาน
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นให้มาจังซี่แหละ
เมียนกระเตียก
อ่า ก็เข้า
มีให้เห็นทุกรอบ
ครับผม แต่ว่าบานี้
ทีนี้เป็นไงมาเอง
เลขปูเก้าหนึ่ง
อ้าวถามกันเข้ามา
ฝากมาตาผู้
อืม
งวดว่าหันเพิ่นให้มาหนึ่งเก้า
เพิ่นว่าเพิ่นบ่แพงดอกพี่น้องเพิ่นก็ให้อยู่ก็พิจารณาเมืองเอา
เพิ่นที่อ่าถ้าบุญครบรอบวันเกิดเพิ่นวันที่สิบหกอยู่ได้อพี่น้องเด้อ
อ่า
ใครอยากร่วมบุญเห็นไอ้ไม่เห็นคอมเมนต์มาอยู่
อืม
อยู่กรุงเทพกรุงไทยบ่ได้มีโอกาสทำบุญมาสั่นเด้อยากร่วมบุญกันร่วมกันเข้ามาก็ได้
อืม อืมว่าเป็นหยัง
เนาะเพิ่นสิทำบุญวันเกิดเพิ่น
อืม
เนาะวันที่สิบหก
อ้าวหนึ่งหกอาจจะเป็นพิจารณาอันนี้อ่ะหลายท่านหลายคนอาจจะเห็นแล้วล่ะ
อ่า อ่า
ปีกายที่หา
เออ
อ่า ปีที่ผ่านมา
ที่หาเอาที่หาเลย
เพิ่นเพิ่นทำวันที่สิบห้าออกสิบห้าตรงๆเลย
อ่าหนึ่งหก
อ่า แล้วก็อายุเพิ่นเท่าไหร่ก่อน
หกสามหกสาม
หกสิบสาม
หกสิบสามพรรษา
อืม
เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อันนี้ของปูเก่าหนึ่งครับ
อืม
เอาไปพิจารณานะ แต่ว่าขึ้นกระดานเมืองเกิ้ง
ขึ้นกระดานไว้
บ่รู้ว่าขึ้นแบบใดก็ไม่รู้สัญลักษณ์แบบใดก็ไม่รู้
อ่า เพราะว่าเฮาหาแนวทางเด้เฮาก็เลยหาแนว
อ่า
หาเมืองแต่มันสิมีแนวทาง
งวกไปเห็นเพิ่นขึ้นกระดานเพิ่นลบไปอยู่นี่
ขาดปัดก็หาแต่แนวทางมาฝาก
บอบอ บอออกสารแล้ว
สองเก้าบ่คือเก้าสองเพิ่นขึ้นไว้สองเก้า
ต้องกบ
อ่า ตัวเดียวเมืองเกิ้ง
หรือว่านี่เพิ่นว่าบ่ต่ำกว่ายี่สิบเพิ่นว่าสิ
เมื่อวานนี้ขาดปัดขึ้นไปอ่า
บ่ต่ำกว่ายี่สิบ
ซอย ปูอยู่ทั้งวัดไปซอยงาน
ซอยงาน ซอยงาน
เพิ่นสิมีงานบุญขาดปัดขึ้นไปช่วยงาน
เทพปุ่นว่าบ่ต่ำยี่สิบเพิ่นว่าสิ
อ่าไปเทศปุญบานนี้ที่นี่อ่าปูเพิ่นก็เลยฝากขาดปัดว่าอย่าลืมหยังเกาะ
บ่ต่ำกว่ายี่สิบ
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบพี่น้องสิเป็นพิศน
ศูนย์สองต่อ
เออบ่ต่ำ
อันเทศ อันเทศฐานบ่
เทศฐาน
เทศฐานพระพุทธรูป
ปุ่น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 เขาปุ่นเขา
โอ้
โอ้
บ่ต่ำกว่ายี่สิบพี่น้องพิจารณาเอา
ศูนย์สองต่อ
อืมก็เลยว่าเป็นศูนย์สองอันนี้เพิ่นปูบ่ได้ให้ดอก
อ่า
แต่ว่าปูขึ้นกระดานขึ้นสองเก่า
อืม
อ่า
แต่แต่ว่าขาปัดเพิ่นว่าศูนย์สองอันที่ปูว่านี่
ศูนย์สองเนี่ยเป็นตีนล่าง
อ่า โอ
บ่ต่ำก้ว่ายี่สิบขาดปัดเลยว่าศูนย์สอง
อืม อืม
อื
เอาสิชนกันบ่กับเลขสูตรขาดปัด
ม อ่า
ให้พิจารณาเมืองเอา
ก็พิจารณา
เอานี่แม่น
มันจะ ใกล้ๆกันนะพี่น้องเลข
ใกล้ๆกัน
อ่าเลขเก้ากับเลขศูนย์ก็ได้พี่น้องเอ้ย
เห็นชัดปันพี่น้องอ่าสรุปเดี๋ยวมายังจะสรุปนะคะมาแล้วแนวทางโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ไว้ท่านบันนี้เห็น
อ่า อ่า อืมโค้งชุดท้ายก็ว่าได้พี่น้อง
นี่ หาบานนี่
เอาไปกิน
อ่า เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างแยกให้อ่าเพื่อมีโชคมีหมานำกัน
อ่า อันนี้แอดมินเจี๊ยบแยกให้เป็นผู้เก่าหนึ่ง
อ่า
ใครจะตามงวดที่แล้วก็แตก
เพื่อผู้ใดมักชุดนี้
เออ นี่ นี่ของปูเก่าหนึ่งนี่ของขาดปัด เพราะว่าขาดปัดเป็นคนออกมาเลยเขียนในแผ่นเดียวกัน
อ่า อ่า
อ่า
เราเป็นผู้ออกมา
อืม
ข้างบนข้างล่างนะคือข้างบนข้างล่าง
อืม
อ่า
อาจจะแตกทั้งบนทั้งล่างเพิ่นว่า
อ่าเพราะหนึ่งหกเกินมาถ้าบุญวันที่สิบหกเลขสูตรขาดปัดกัน
อ่ะ
หนึ่งหกไข่ตะต้องว่าพุ่น
ให้แต่ตัวงวด
โอ้ศูนย์หกกัน
อ่า อ่า ก็ไม่แน่ไม่นอนได้อเพียงเด้อ
อืมศูนย์หกนี่ดังมาก แต่ว่าขาดปัดก็ให้มาตั้งแต่ต่องวดแล้ว
ครับผม
ที่สอง
อ่า
อืม
แต่ว่ามันเป็นอะไรกับบานเนี่ย
อ่าสามตัวนี้เจ้ามักตัวใด
อ่า
หืม
ในชุดสามตัวนี่ ฝากตอน FC แฟนช่องแฟนเพจเฮา
อ่าขั้นมันจะให้เน้น
ส่วนตัว ส่วนตัว ส่วนตัวนะ
เอาเอาเก้าศูนย์หกหรอไป
ส่วนตัวขาดปัดเพิ่นมักพี่น้องแอดมินเจ็บย้ำเป็น
เก้าศูนย์หก
อ่า
โค้งสุดท้ายเพื่อเพื่อมี
เก้าศูนย์หกเหรอเก้าศูนย์หกเลย
เอาเพิ่นไป
เก้าศูนย์เก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หกเนาะ
อืม
นี่พี่น้อง ส่วนตัวเพิ่นได้อพี่น้องเด้อ
เอาล่าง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 เอาห้าสองเหรอ
ห้าสองเอา
เอาศูนย์สองเหรอสองศูนย์
วงกลมเลยแล้วลาง
ห้าสอง
ห้าสองศูนย์สองนะ
ห้าสองศูนย์สอง
อืมเขามีศูนย์สองในเด็ก
อ่า อ่าเอานี่พี่น้อง เห็นบ่นี่
ต่อทิศสองเนาะ
สองศูนย์ไหมมีสองศูนย์ไหมเออมาตัวหนึ่ง
ล่างเนาะ โอ้
เอานี่ตัวเด่นเพิ่นเห็นบ่พี่น้อง พิจารณาเอา
อ่า
นะคะ
ศูนย์สองตัวหนึ่งศูนย์สองตัวหนึ่งห้าควายหาแปดไม่แปดได้
อืม ของปู ของปูตัวเด่นพี่น้องมันบ่ยากนี่
อ่า
เห็นบ่
เดี๋ยวเดียวกันศูนย์สองเดียวกัน
เออตัวเดียวกัน นี่
อ่า
ของปูนี่ นี่
อันนี้ตัวนี้ขึ้นกระดานไว้
ขึ้นกระดานต้องเป็นตัวเด่น
หรือว่าเป็นปริศนา
อ่ามันมีปริศนาเพราะว่ามันขึ้นมาอีกสิขาดปัดขาดปัดเสียวไม่ได้มันเป็นโต
ผมเป็นนายอยู่ว่าตั้งหามตั้งก็ยี่สิบมา
เออ
ห้ามต่ำกว่า
สิ
โอ
ยี่สิบก็ฟังเอา
ศูนย์สองตัวเนาะ
้
เออ
อ่า ก็ไม่แน่ละพี่น้อง
ศูนย์สองมันตรงกันอยู่แล้ว กับเลขสูตร
เอาพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าโค้งสุดท้ายท้ายสุดแกจะลืม
ค่ะ
มันนี่นะที่ใส่เลย
เลข เอ้า รับเกาหลีเด้
รับเกาหลี FC กระทาเมืองอยู่
เอาเกาหลีก็มันวิ่งวิ่งตัวเดียวเอาวะเดียว
เกาหลีโค้งสุดท้าย
แค่วิ่งตัวเดียวเอาตัวเดียวพอ
อ่า กับวิ่งหนึ่งตัวรอ
เที่ยงเมื่อที่เป็นโมงกันมือใส่
วันที่สิบหก
อื
ตัวเดียวตัวเดียว
วิ่งหนึ่งตัววิ่งแม่นยำสุดๆรอดเลยพี่
ม
ตัวเดียวตัวเดียวพอเลย
น้องเด้อ
อ่า
เอ่อมีรอวิ่ง วิ่งหนึ่งตัว
ตัวเดียว
อ่า
แล้วก็รับเกาหลียังไม่มา
ครับผม
นะจะตรงกันไหมหรือยังไง
ตรงกันที่หลายตรง
อาจจะมา
กะ
กันที่หลายเลย
เพื่องบหน่อยพี่น้องเพื่อเป็นแนวทาง
สิมา เลขจะมาตรงกันไหม
จะมาตรงกันไหม
มาที่หลายเลย
อ่า
คลิปนี้สรุปแล้วนะพี่น้องได้เห็นกันไป
เอาว่า
อ่า
ชัดไปพี่น้องเห็นไป
เขาจะแปดห้าวัน
อ่า
นะ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่อง บรรยากาศฝนก็เริ่มจะรินแล้ว
ครับผม เอาใช่ละพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ขอให้มีโชคมีหมานนำกัน
ให้มีโชคมีหมานด้วยกัน ให้เฮงๆรวยๆนะคะ อย่าลืม อย่าลืมวิ่งขาดปัดพี่น้อง
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เขาบอกว่าเนี่ยเกี่ยวดี